จับช่วย เฮ้ยเฮ้ย มึงไปไหน กลัวไหม เอาออก สงสารงู สงสารง
เฮ้ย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  เฮ้ย
นี้เราหมายถึงว่าถ่ายซ่อมนิดนึง
อ๋อ
นะครับก็เลยแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงของเหตุการณ์ของโควิด
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ ตัดต่อ แล้วหนังเรื่อง The Snake เนี่ยมันเป็นหนังเกี่ยวกับ CG
อืม
นะครับเป็นหนัง ในตำนานที่ผมพยายามปรุงแต่งให้มันบันเทิง นะครับแต่ช่วงที่เราตัดต่อไปเนี่ยเราก็รอหลายๆอย่าง รอดาราว่างบ้างรอผู้แสดงว่างบ้างนะครับเราก็ตัดต่อทำตัวอย่างไปทำไปปิดไป
เออ เออ
นะครับแล้วพอดีก็ โรงก็พิจารณาแต่ว่าโรงตอนแรกโรงให้วันที่มาแล้ว27
เออ
สิงหา
เออ
คราวนี้ ผมเห็นว่า หนังช่วงนี้มันก็แบบ ยังไม่มีอะไรที่แบบ
ซบเซา
มันซบเซาและเศรษฐกิจของหนังเนี่ย
ค่ะ
มันซบเซาลงมากก็เลยคุยกับทางโรงว่าเดี๋ยวผม ย้ายนะครับแล้วโรงก็โอเค happy
อ๋อ
แก้ข่าวนิดนึงทุนของเราไม่ถึง50 ล้าน นะครับคือเราคุยกับนักข่าวอะ คุยกับ PR เราว่าหนังเนี่ยสมัยเนี่ยถ้าจะทำกันจริงๆเนี่ย มันต้องเกือบ20 ล้านก็คือว่าสร้างประมาณ10
เออ
ล้านกว่าลงข่าวประมาณ5 ล้านอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะได้อยู่ประมาณนี้ นักข่าวแล้วก็ PR ผมบอกแล้วปีหนึ่งผมจะทำกี่เรื่องผมบอกว่าถ้าปีหนึ่งเราทำ2 เรื่องก็อยู่ประมาณ50 ล้าน
อ๋อ
มันถึงจะว่าดูใบหนังมันจะอยู่ประมาณสักถ้าเป็นหนังธรรมดาเนี่ยผมว่า6 เดือน 7 เดือนพอดีวันนี้ เราคิวดาราเราลงตัวได้เราก็เลย ถ่ายซ่อม
เล่นหนังเรื่องแรก
ก็สนุกดีครับ
ค่ะ
มันเป็นประสบการณ์ที่ยังไม่เคยสัมผัสมาก่อน
เออ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ปูครับที่หยิบยื่นโอกาสให้ครับ
อะไรถามอะไรนะครับ
สนุกไหมคะ
สนุกสนุกครับผม ก็หนังเรื่องนี้ถือว่าได้พลิกบทบาทของผมนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเว้าลาวก็ได้เว้าลาวก็ได้
มันตื่นเต้นนะครับครับเพราะว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ได้แสดงเป็น ตำรวจนะครับผมสารวัตรผู้นี้ครับว่าธรรมดาเนี่ยครับ
สารวัตรอะไร
ก็สารวัตรนี่แหละครับผม
แล้ว พี่เมฆวินัยอยู่เล่นไหมคะพี่เมฆน้องเบย์
อ๋อเล่นครับเล่นครับพี่วินัยก็ยังเล่นเหมือนเดิมก็มีการจับตัวน้องตูน้องกระต่าย
ทั้งเรื่องแรกกระต่ายแล้วก็เดอะสเน็คนะคะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เย็นเด้อหนาเด้อ
ขนาดพูดมันยังผิดเลยดิ
พร้อมนะเล่นช้าๆเล่นช้า
สามครับ
หาเบี้ยแก้ไม่เจอเลย
เบี้ยแก้วนะอย่าลืมเบี้ยแก้นะ เบี้ยแก้นะ
ไปแล้วใช่ไหมเราก็
เออ เออ แล้วหน้านึกถึง
ครับผม
ไม่กลัวตอนนี้ไม่กลัวมีเบี้ยแก้แล้ว
ๆไม่เอาเราเอาพี่แก้ออกมา
ออกนอกเสื้อก่อนออกนอกเสื้อก่อน
เออเอาพี่แก้ออกมาจากนอกคอเลย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
หายใจแห้งแท้
มันขู่มันขู่
รอนรู้เรื่องไหมเป็นสายสาร เออ
อ่ะยืนยืนยืนชาย
สวยไหมสวยไหม โอ้ยมาโอ้ย
อ่ะพร้อมยัง
เอามาเดิมนะครับมา
อย่าลืมเบี้ยแก้นะ
เดินของเงียบครับเงียบเรื่องสมอง เฮ้ยมันหายไปไหนวะมองต่ำๆดับสายตาก่อนนะเออแล้วพอมาปั๊บแล้วเจนหลุดไปเลยนะเจนต้องหลุดไปเลยนะพร้อม Action Action แจ็คพูด
หายไปไหนวะจ่า
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่พูดแบบตกใจดิเฮ้ยมันหายไปไหนวะอยู่ๆมันหายตัว
ตื่นเต้นแล้ว
พร้อม
เดิน
กล้อง action
หายไปไหนวะจ่า
มอง
เฮ้ยเฮ้ย
พัด โอเค อ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ไปโอเค
เฮ้ยกูว่าไม่ต้องนี่เอาที่กล้องกว้างหน่อยกล้องกว้างหน่อยกว้าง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  ขาเออไงขาปุ๊บอ่ะเออเล่นเล่นเองเล่นเองเฮ้ยอ่ะ
เออ
เออเล่นเองเออไม่
จับแห้งได้บ่เนี่ย
จะได้จับไว้เลย
อะไรบอลแห้งอะไร
จับแห้งเลยว่าจับได้จับแรงได้
จับแห้งบ่ได้ดอก
ดึงเข้าไปหาหน้าตัวเอง
อ่ะปุ๊บอ่ะปุ๊บเออมันเออทำเป็นแบบว่าไม่ทำเป็นแบบว่าเหมือนมันจะฉกอ่ะไม่เล่นเองอ่ะเออเออ
เฮ้ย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 
มันก็พยายามยกเออเออเออปั๊บอ่ะอ่ะลองเล่นเองปั๊บเพราะว่าเออเดี๋ยวไปให้มันเห็นสร้อยด้วยเดี๋ยวอีกเหี้ยสู้ด้วยอ่ะพร้อมนะ
ครับ
ผมเงียบครับ
กล้อง action
เฮ้ย
เล่นเอง
เฮ้ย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 
นิ่งงูออก
งวกนิ่งไว้ก่อนนะ
เอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกที
โอ้ยเฮียแม่งคว้าเป็นตะกี้
เอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกที
รอเป็นตะคริว
ย่านกับพ่อย่าน
ไม่ครับ
อ่ะเอามาปุ๊บให้มันเห็นเบี้ยแก้ด้วยนิ่งเลยนะต้องกล้องต้องนิ่งนะอ่ะมา
อีกแค่นึงเด้อไปเลย
มาเอาหางมาด้วย
เอาปากเข้าไปหา
ไปหันบ้างพี่ไอ้
มารู้เรื่องกันละ
เออเดี๋ยวที่พากลับน้ำพ่องเลย
อ่ะ
บ่พากับชุมแพบ่
นะ
ถ้าพร้อมบอกได้เดี๋ยวจะปล่อยคอแล้ว
นิ่งๆเลยนะ แล้วก็บอกว่าพอนิ่งนิดนึง
กูเราคือหันใจแห้งจ้ะ
อ่ะพร้อม
เขาเหนื่อยแล้ว เขาจะโมโหแล้ว
กล้อง action
เฮ้ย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 
แจ็คเอามาตรงข้างหน้าหน่อยนิดนึง
เอาไปข้างหน้า
ใกล้ๆนิดนึงแจ็คแจ็คแจ็ค
ฝืนดึงน้องมาใกล้หน้าเรา
ครับโอ้ย
รอสองทีก็เสร็จแล้ว ดึงเข้ามาใกล้ได้ไหมโอเค
อ่ะพร้อม
พร้อมครับ
กล้อง action
เฮ้ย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 อย่าเฮ้ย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 
โอเค cut อ่ะแป๊บนึงนะอ่ะอันนี้สร้อยมาที่ตรงสร้อยสร้อยเลยตรงนี้
เฮ้ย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 
แจ็คเอามาตรงข้างหน้าหน่อยนิดนึง
เอาไปข้างหน้า
ใกล้ๆนิดนึงแจ็คแจ็คแจ็ค
ฝืนดึงน้องมาใกล้หน้าเรา
ครับโอ้ย
หลอกหลอกสองทีก็เสร็จแล้ว ดึงเข้ามาใกล้ได้ไหม โอเค
อ่ะพร้อม
กล้องพร้อมครับ
กล้อง action
เฮ้ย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 อย่าเฮ้ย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 
cut โอเค cut แป๊บหนึงนะอ่ะ